นี่ค่ะ เรามาสอยสะตอกันนะคะเพื่อนๆ โอ้
ขึ้นเหนือกลาง
นั่นค่ะ ค้างแล้วนะคะ ค้างอยู่บนต้นนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นู่นค่ะ มีอีก มีอีก นี่ เขาอยู่สูงนะคะ ลงไปดูนะคะ อันนี้เข้าในสวนนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ มีอีกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าจะบังนะคะ นี่หล่นแล้ว นี่ค่ะ เผื่อว่าบางคนนะคะ ไม่ทราบว่าเราจะเอาสตอยังไง เพราะว่าสตอมันส่วนมากแล้วต้นจะสูงนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วต้นสูงเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนก็ขึ้นต้นไม้เก่งก็ขึ้นได้นะคะ
แต่ลิง
หรือว่าเขาใช้ลิงนะคะ
บางคนก็ใจลิงเนอะ
ใช้สัตว์เป็นตัวช่วยนะคะ อันนี้เราก็
ไม่มีสัตว์อีกเลย
ไม่มีสัตว์นะคะ แล้วก็ขึ้นต้นไม้ก็ เรามีไม้นะคะ เราก็ใช้ไม้นะคะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูข้างล่างนะคะ ไหนๆก็มาแล้วก็เกี่ยวให้หมดไปเลย เราใช้ไม้นะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ ผิวผูกเขาที่ปลายไม้นะคะ ไม้มันจะถึงดินนะคะ อันนั้นนะอันนั้นมีแมทด้วยล่ะ
นะ
อันแรกสีรุ้งยัน
นี่
อันนี้กันแต่เดี๋ยวนี้มีแมทแล้วเป้ วันนี้เรามาสอยสตอกันนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูความสูงนะคะ ที่สอยขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ดูนะคะ ที่เราใช้ไม้นะคะ ที่เราใช้ไม้ขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม้ไผ่ไม่ยาวเนี่ย สอยไม่ได้นะคะ
สั่ง
นี่เพื่อนๆไปอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเก็บข้างล่างกันนะคะ
สั่งไม่เนี่ย
ฮะ เมื่อแล้วมีอันลีบอะไร แล้วก็มาตรงนี้อะ โอ้ข้างบนนู่นนะช่วยจังนะจริงๆนะ เอาขึ้นตรงนี้ถึงไหม นั่นแหละอันนั้นนะที่นี่ ไม่รู้เลยเห็นไหม เย้หล่นแล้วนะคะหล่นแล้วนี่ ค้างอยู่บนต้นไม้ มีอีกไหม อันนี้เป็นต้นสตอที่อยู่บนในสวนนะคะ เขาจะรกๆหน่อยนะคะ พอรกๆหน่อยทีนี้ต้นเขาจะสูงนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ค้างอยู่บนต้นไม้นั่นค่ะ
ไปเลยวะ
นั่นห้อยตรงเตงเลยค่ะ
มาเลยครับ
เดี๋ยวเราลงไปเก็บค่ะ ลงไปเก็บ
ไม่มา
นี่ เจ้าถุงเงินนอนเฝ้าอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่
มันรู้ข้างบนนู้นยังรู้เว้ย รู้
บอก
ไม่ถึง
เดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าที่เราสอยลงมาแล้วนะคะ
มันต้นงออะไรเขาเนี่ย
ฮะ
มันต้นงอนะ อย่างนี้วะ
คิดว่าต้นไม้
ฮะ นี่น่าจะขึ้นต้นงอนะ ทำไมถึงวะ
ระวังนะ ต้นงอไม่อ่อนขึ้นนะ
ว่าเอาใหม่ดิ โอ้ ว้าย
ไปค่ะ
ถอยตรงนี้ได้นี่หว่า
ไปเก็บสตอกัน
ถอยตรงนี้ได้นะ
ไป
ตรงบนนี้ได้ โอ้ นั่นไม่เป๊ะเลยวะ
เอ้ย หืม
เฮ้ย ไม่ได้ติดก้นอยู่มั่ง ยังใต้ยืน
ยืนก็ได้
โอ้แม่สวยๆจังเว้ย โอ้ถือว่ากลางบนต้นไม้อะ
นี่ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ สะตอค่ะ เม็ดสวยๆเลยนะคะนี่ จะเอาไปผัดจะเอาไปแกง จะเอาไปเป็นผักกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ยังมีอีกนะคะ